สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสักเล่นและท่านผู้ชมครับ สถานี Hotel Sarawan Alpha Bravo สถานีวิทยุสักเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา 17 นาฬิกาช่วงเวลาที่เป็นสาระประโยชน์นะครับประจำวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของกิจการวิสักเล่นในความถี่ที่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับได้นำสาระน่ารู้มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งอาจจะมาคุยถึงเรื่อง มนต์ขลังแห่งเมืองหัวหิน ชื่อนี้ใครๆก็ยอมรับนะครับว่าเป็นที่รู้จักเลยของคนไทยเพราะว่า หัวหินนี่ ยืนยาวมานานมากเลยนะครับตั้งแต่ยุค เก่าครับที่ฮือฮากันตั้งแต่ยุครัชกาลที่ 6แล้วครับเป็นต้นมา เราต้องรู้ว่าหัวหินเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไงเขามีเรื่องเล่าขานกันว่า ประมาณปีพุทธศักราช 2377 ครับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 พื้นที่เกษตรบางแห่งครับของเมืองเพชรบุรีเนี่ยเขาเกิดมีความแห้งแล้งมีความกันดาร ราษฎรเขาก็จะต้อง ทิ้งที่อยู่เคลื่อนย้ายอพยพนะครับย้ายลงมาทางใต้ขึ้นมาอีก จนมาถึงบ้านสมอเรียง ซึ่งอยู่เหนือขึ้นมาจากเขาตะเกียบเล็กน้อยและก็บ้านหนองแก หรือบ้านสแก บริเวณเจ้าบ้านสมอเรียงเนี่ยนะครับเขาจะมีหาดทราย ที่มันแปลกกว่าที่อื่นนะครับมีอยู่กระจุกเดียวนอกนั้นก็ธรรมดามีอันเนี้ยที่แปลก เพราะว่าเขาจะมีเป็นกลุ่มหินนะครับกระจัดกระจายโผล่ขึ้นมา สวยงามเลยทีเดียว ทั้ง ที่ดินบริเวณนั้นก็มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำไร่ทำการประมงต่างๆทาง บรรพบุรุษพวกนั้นครับเขาก็เลย ยึดที่นี้แหละครับเป็นเสมือนลงหลักปักฐานสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นเลยบริเวณหัวหินเนี่ยจนกลายเป็นหมู่บ้านเขาเรียกหมู่บ้านแต่แรกเขาเรียกหมู่บ้านสมอลาย เพราะว่าหินที่โผล่ขึ้นมาแล้วครับเหมือนกับ สมอที่ เอาส่วนโค้งเขานะครับฝังลงไปในทรายไงแล้วก็โผล่เป็นก้านก้านออกมาเขาก็เลยเรียกเหมือนกับสมอลายเรียงรายกันเยอะแยะ พอต่อมาครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระ นเรศวรฤทธิ์ พระองค์เจ้าชายกฤษดาครับพินิหารต้นตระกูลของกฤษดากร เป็นเจ้านายพระองค์แรกเลยทีเดียวที่สำรวจและก็เข้าไปสร้างตำหนักหลังใหญ่ชายทะเลครับด้านใต้ของหมู่หินอันเนี้ย ซึ่งปัจจุบันครับก็อยู่ติดกับโรงแรมโซฟิเทล แล้วก็ประทานชื่อตำหนักว่าแสนสำราญ สุขเวช ปัจจุบันครับก็คือ บ้านเล็กศาลาสุบรรณ ต่อมาครับก็ปลูกอีกหลายหลังเลยทีเดียวแยกหลังเล็กหลังใหญ่ต่างๆแล้วก็มีชื่อ แสนสำราญสุขเวชอะไรครับไว้รับใช้ รับเสด็จเจ้านายต่างๆนะครับที่พระองค์ไปพร้อมกับสร้างเรือนหลักเล็กๆต่างๆใต้ถุนสูงในอีกหลายหลังครับ ต่อมาก็คือบังกะโลสุขเวช แล้วก็ขนานนามหาดทรายเนี่ยนะครับที่บริเวณที่อยู่หน้าพระตำหนักเนี่ย ว่าแล้วก็หาดทรายถัดไปทางใต้ใหม่ว่าหัวหิน คือคล้ายๆว่ามีก้อนหินอยู่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ เป็นคนละส่วนกับบ้านแหลมหินนะครับเดิม โดยมีกองหินชายทะเลเนี่ยครับเป็นเขตแบ่ง แข่งบ้านหินเดิมกับด้านใต้เนี่ยนะครับแค่ต้นเกตใหญ่ชายทะเลปัจจุบันครับก็คือโรงแรมโซฟิเทลจะมีศาลเทพารักษ์ใหญ่อยู่ครับตั้งอยู่เป็นที่สังเกต ก็ยังไม่ถึงที่ดินของเสด็จในกรมครับวันเวลาผ่านไปมาหัวหินครับ ก็แผ่คลุมหาดทั้งหลายเลยครับตกลง จาก หมู่บ้านเล็กๆก็มาเป็นตำบลตอนนี้เป็นอำเภอหัวหินไปแล้ว ส่วนที่ดินครับช่วงที่อยู่ที่ชายทะเลนั้นน่ะเป็นของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งทรงสร้างตำหนักหลังใหญ่ครับขึ้นสองหลังคู่เลย ครั้งแรกก็คือตำหนักขาวหลังจากนั้นครับก็มาขยายเป็นตำหนักเทา แล้วก็เรือนหลังเล็กอีกรอบๆหลายเรือนเวลาครับเสด็จตามพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ต่างๆไปหรือไปพักเป็นการส่วนตัวนะครับจะมีข้าทาสบริวาร และสหายต่างๆไปเยอะก็เลยต้องขยายบ้านนะครับก็คือ บ้านจักรพงศ์นะครับปัจจุบันนะครับก็คือ โรงแรมเมเรียซึ่ง ตอนหลังก็เปลี่ยนผู้ดำเนินการครับเป็นโรงแรมฮิลตัน ช่วงเวลาเดียวกันครับก็มีการสร้างพระราชวังไกลกังวล พระบรมวงศ์เธอกรมพระอัคร กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินต้นราชกุลครับบูรฉัตรเนี่ยพระองค์ท่านก็ได้สร้าง ตลาดฉัตรชัยนะครับขึ้นด้วยนะในที่ดินของพระคลังข้างที่ออกแบบเลยหลังคารูปโค้งครับครึ่งวงกลมต่อเนื่องกันสวยเชียว เป็น7โค้งสื่อความหมายในการสร้างนะครับก็คือรัชกาลที่7เป็นความหมายเป็นในนะครับตัวอาคารเนี่ยครับมีแผงขายสินค้าคอนกรีตเสริมเหล็กตัวตลาดโล่งอากาศก็ถ่ายเทได้สะดวกครับถือว่าเป็นตลาดที่ มีสุขลักษณะเนี่ยดีที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นยุคแรกของเมืองไทย ชื่อตลาดฉัตรชัยเนี่ยครับมาจากพระนามเดิมนะครับของพระองค์เจ้าบูรฉัตรชัยจยากรฉัตรชัยยากร ต่อมาครับตลาดฉัตรชัยโรงแรมรถไฟหรือโฮเทลหัวหินครับกลายเป็นสัญลักษณ์เลยทีเดียวของ ชายทะเลหัวหินส่วนพระราชวังไกลกังวลเนี่ยเขาถือว่าเป็นสถานที่ ควรเคารพบูชาครับจะไม่เอามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นับตั้งแต่มีการสร้างรถไฟครับสายใต้เนี่ย เชื่อมโยงกับชายแดนของประเทศมาเลเซีย หัวหินก็มีชื่อเสียงครับเพราะว่าถือเป็นสถาน พักตากอากาศเนี่ยอันลือชื่อของไทย คนโบราณสมัยนู้นนะครับสมัยรัชกาลที่6หรือยุคของครับพิธีกรเองเนี่ยยังทัน ถ้าจะไปเที่ยวต้องไปหัวหินมาอันดับหนึ่งบางแสนนี่ไม่ไหวแล้วครับแต่เดินทางกันหลายวันครับกว่าจะถึงถูลู่ทุกกลางเลยตอนนั้นถนนก็ยังไม่ดี ต่อมานักท่องเที่ยวก็มาพักผ่อนนะครับแล้วก็มีขยายวงมาเรื่อยนะครับมีทั้งสนามกอล์ฟ มีทั้งโรงแรมชั้นดีสนามกอล์ฟเนี่ยเขาถือว่าเป็น สนามกอล์ฟระดับมาตรฐานสากลแห่งแรกของประเทศไทยนะครับอันนี้แหละ พูดง่ายว่าบูมที่อันดับหนึ่งก่อนเลยก็คือ ที่หัวหินนี่เองชื่อเสียงดังมาก สมัยเมื่อปี 2560 กว่าๆเนี่ยนะครับถ้าไปถามคนรุ่นเก่าจะรู้เลยครับต้องหัวหิน มาอันดับหนึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ แล้วที่นี่นะครับเขาก็ถือว่าโรงแรมรถไฟก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อลือชาเหมือนกันเพราะว่าต่อมาครับก็คือเซ็นทรัลหัวหินวิลเลจเขาได้ถูกคัดเลือกนะครับเป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์เลยทีเดียว เดวิสพาราไดซ์นะครับเช่นเดียวกับโรงแรมรถไฟที่หัวหินนั่นแหละนะครับเป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ The Killing Field นะครับเป็นการจำลองสถานการณ์นะครับว่าโรงแรมนี้ อยู่ในกรุงพนมเปญยุคสงครามเห็นไหมครับตอนนี้เราก็ได้รู้แล้ว ว่า เป็นเช่นไรครับประวัติก่อนอื่นครับเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าเพราะเราเป็นนักวิสาเล่น ถ้าเราไปหัวหินเนี่ยครับขึ้นกับประจวบคีรีขันธ์ ถ้าประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็จะต้อง ถึง นักวิสักเล่นนะครับเป็นสถานีวิวสักเล่นควบคุมข่ายประจวบคีรีขันธ์ครับสัญญาเรียกขาน Hotel Sierra 7 Alpha Juliet ซึ่งใช้ repeater คู่ที่1เราต้องรู้นะครับใช้ repeater คู่ที่1ถ้าช่องตรงนะครับช่องตรงของเขาก็อยู่ 145625 เมกะเฮิรตซ์ โดยกลุ่มวิสักเล่น AR ประจวบสัมพันธ์นะครับเป็นคอยประสานงานอยู่ทางประจวบแต่หัวหินกับประจวบยังห่างไกลกันมากเลยทีเดียว ฉะนั้น ถ้าหัวหินโดยตรงครับ ยังมีเพื่อนนักวิสักเล่น เขาใช้ชื่อกลุ่มว่าเพื่อนหัวหินครับอยู่ 144.625 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งมีหน้าที่ประสานงานอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเวลาไปเที่ยวต่างๆเขาได้ความรู้เขาจะให้ข้อมูลต่างๆได้ ส่วนถ้าจะอยู่ใกล้หน่อยนะครับดีที่สุดนะครับให้ใช้ repeater ของจังหวัดเพชรบุรี Hotel Sierra 7 Alpha Papa ก็อยู่คู่ที่7ครับเป็น repeater คู่ที่7ที่อยู่ใกล้กว่าเพราะว่า หัวหินชะอำเนี่ยอยู่ใกล้กันนิดเดียว แล้วก็ใช้ความถี่นี้อีกช่วงหนึ่งก็สะดวกครับ ความถี่ชะอำหัวหินเนี่ยนะครับคู่กัน 145475 เมกะเฮิรตซ์ นะครับเราจำไว้แล้วกัน 145475 เมกะเฮิรตซ์เพื่อที่จะ เราประสานงานเวลาไปเที่ยวหลงทางหรืออะไรต่างๆก็รู้ตอนนี้เราก็ต้องรู้ต่อไปครับพระราชวังไกลกังวล ซึ่งพระราชวังไกลกังวลเนี่ยนะครับเหนือ หัวหินขึ้นไปประมาณสัก3 กิโลเมตรครับกิโลเมตรที่229พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับให้สร้างนะครับเป็นที่ประทับฤดูร้อน เพื่อที่จะพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินี โดยพระโปรดเกล้าให้หม่อมเจ้า อิทธิเทพสวรรค์นะครับกฤษฎากร ตอนนั้นเป็นผู้อำนวยการของกรมศิลปากร เป็นผู้ออกแบบครับแล้วก็ผู้อำนวยการก่อสร้าง เมื่อเดือนตุลา ครับ2469ต่อมาก็มีการซ่อมมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์ปัจจุบันครับ คือโฮเทลเซรวันอัลฟาครับหรือท่านVR609 ซึ่งมีพระตำหนักครับหลายๆหลังเนี่ยนะครับมีชื่อคล้องจองกันเลยเช่นตำหนักเปี่ยมสุข ปลุกเกษมเปรมเอมปรีสร้างอยู่ท่ามกลางอุทยานดอกไม้ต่างๆซึ่งมีดอกไม้นานาพันธุ์นะครับที่สวยงามเลยทีเดียวพื้นที่ด้านหลังครับติดทะเลแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หอยประเภทต่างๆเนี่ยนะครับรวมหอยทุกชนิดเลยทีเดียวอันนี้แล้วก็ ปัจจุบันนี้นะครับขณะนี้พระองค์ท่านก็ประทับอยู่ที่หัวหินครับ เพื่อนๆ ที่อยู่ที่หัวหินก็ดีหรืออยู่โซนนั้นก็ดีครับหรือไปก็ดีพระองค์ท่านทรงเป็นนักวิทยุสมัครเล่นนะครับนักวิทยุอาสาสมัครนักวิทยุสมัครเล่นด้วยฉะนั้น ขอความกรุณาครับ เข้าไปในพื้นที่ จะเป็นมือถือหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับระวังคำพูด ระวังอะไรต่างๆนะครับให้สำรวมนะครับบางครั้ง นะครับพระองค์ท่านอาจจะสแกนมา แล้วก็ได้รับฟังนะครับข้อความหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยครับก็จะทำให้ พระองค์ท่าน อะไรล่ะครับไม่สบายพระทัย ว่าวงการเราเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรนะครับแต่ถ้าได้สิ่งที่ดีนะครับท่านคุยได้พูดได้ เพราะว่าใกล้กันนิดเดียวนะครับสถานีพระองค์ท่านก็อยู่สูงครับสามารถติดต่อกรุงเทพได้สบายๆฝากไว้ด้วยครับ ต่อมาครับก็เป็นสถานีรถไฟหัวหินครับสร้างในยุครัชกาลที่6ครับ หลังคาเนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบชั้นบนเนี่ย เอามาจากสถานีรถไฟหนองประดุกครับตั้งแต่ยุคนั้นเลยทีเดียวครับที่ราชบุรี เพราะว่าตั้งแต่ยุคสงครามแล้วก็ทำให้สวยขึ้นเป็นศิลปะงดงามนะครับเป็นที่เชิดหน้าชูตาของหัวหินถ้าใครไปหัวหินครับต้องมาถ่ายรูปกับป้ายอันนี้แหละ ต่อมาครับเขาเรียกว่าต่อมาก็มีเพลินวานเพลินวานเนี่ยแหละครับเขาเป็นคำย่อมาจากภาษาอังกฤษครับ play and learn เหมือนกับเป็นคำเมื่อวันวานนะครับ เล่นเล่นเรียนเนี่ยแหละครับออกมา ก็ออกมาเนี่ยนะครับจะได้มีความนึกถึงครับว่า นึกถึงความรักนึกถึงสิ่งที่ต่างๆเนี่ยนักท่องเที่ยวมายืนเนี่ยนะครับจะไม่ลืมความสุขต่างๆที่ได้พบเห็นในสถานที่ต่างๆหรือเล่าเรื่องวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตการสู่ปัจจุบันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เข้าท่าครับ ต่อมาก็เป็นไร่องุ่นนะครับไร่องุ่นหัวหินเนี่ยเขา สร้างในที่เดิมนะครับในการเลี้ยงช้างแล้วก็ปลูกองุ่นไว้หลายพัน ทั้งขาวทั้งม่วงต่างๆเนี่ยสำหรับทำไวน์ทำเหล้าแล้วก็รสชาติก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็มีการส่งเสริมต่างๆนะครับมีการนั่งช้างให้อาหารช้างสำหรับนักท่องเที่ยว มีที่ชมพาเที่ยวแต่แนะอีกนึงนะครับถ้าเพื่อนๆจะไปเนี่ย กรุณารับประทานอาหารจากภายนอกครับ ให้อิ่มหนำสำราญก่อนแล้วครับแล้วก็ไป เพราะว่าอาหารเขาค่อนข้างจะมีราคาสูง แล้วเราก็ไปใช้บริการอื่นเขาไม่ได้เสียอะไรเลยทีเดียวหรือทานแต่น้ำอย่างเดียวก็คงจะได้อาหารเขาค่อนข้างจะมีราคาสูงครับ อันนี้เราก็ดูแล้วนะครับว่า ของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยว ซึ่ง ข้อมูลต่างๆเนี่ยครับเพื่อนๆจำไว้ ว่า เป็นนะครับสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของคนในพื้นที่ เราเข้าไปนะครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวต้องรักษาความสะอาดต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาด้วยนะครับมีเขาตะเกียบซึ่งเป็นภูเขาสองลูกครับซึ่งอยู่ใกล้กัน ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอเนี่ยไปทางด้านใต้ประมาณสัก14กิโลเมตรทางแยกขึ้นจากเพชรเกษมกิโลเมตรที่235เข้าไปจนถึงเชิงเขาเลย จากตลาดหัวหินครับเราขับรถไปเองได้ไม่มีปัญหาหรอก ไปที่เขานี่เขาตะเกียบเขาตะเกียบเนี่ยครับเขาจะเป็นลักษณะเขาจะเป็นที่ยื่นออกไปในทะเลเป็นโขดหินสวยงามทีเดียวครับสามารถขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย ชมทิวทัศน์ได้โดยรอบเพราะว่าเขายื่นไปในทะเลเนี่ยมีความยาวประมาณสักกิโลเมตรครึ่ง แล้วก็ลาดชันเล็กน้อยหาดทรายขาวครับบริเวณชายหาดเนี่ยมีร้านอาหารแล้วก็มีที่พักบ้าง จุดที่เราขึ้นไปบนยอดเนี่ยครับเป็นจุดที่เราสามารถทดสอบสัญญาณได้ดีทีเดียวแล้วเป็นที่โล่งครับใช้รถออกไปเป็นหมู่ครับขอประสานเขานิดหน่อยอะไรเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดเราไปไม่ได้ค้างแรมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอก ขึ้นไปเครื่องรถยนต์อะไรก็ได้ก็สามารถจะติดต่อได้ไกลทีเดียวเพราะว่ามีอะไรบังนะครับมันยื่นไปทะเลมันไม่มีส่วนไหนบังเรามาบางครั้งเราก็อาจจะติดต่อฝั่งตรงข้ามก็ได้เลย อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งทางด้าน พวกระยองพวกอะไรทางเนี้ยครับได้ เหมือนกัน ต่อมาครับก็เป็นสวนสนปฏิพัฒน์ ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ครับเลยหัวหินไปประมาณสัก9กิโลเมตรเป็นที่พักนะแยกจากเพชรเกษมกิโลเมตรที่240เข้าไปอีกสักครึ่งกิโลครับ ขับรถเข้าไปข้างในได้เลยทีเดียว ซึ่งอยู่ในความดูแลของทางทหารปราณบุรีครับอาจจะต้องมีการติดต่อมีทั้งบังกะโลมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ไปตั้ง สถานีในการทดสอบได้ก็ดีครับถ้าเกิดได้บังกะโลหรือชายหาดเนี่ยแล้วก็พักแรมด้วยแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับพื้นที่ทหาร ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายสบายมากเราสามารถที่จะทดสอบสัญญาณเอายาวกงยากิไปเล่นครับต่อมาครับเกาะสิงโตเขาเป็นเกาะเหมือนกันนะ ซึ่งส่วนใหญ่เขานิยมครับไปตกปลาไปเล่นเรือใบดำน้ำเคยไปเหมือนกันครับ ไปดูนี่ เอาเรือกระจกไปครับแล้วก็ใส่หน้ากากลูกกบไปดำดูปลาเอาอาหารให้ปลาส่งกับมือเลยได้เลยเหมือนกัน ต่อมาครับก็เป็นวิลล่ามาร์เก็ตวิลล่ามาร์เก็ตเนี่ยนะครับเป็นสถานประกอบการของเอกชน ซึ่งเขาดำเนินการแบบซูเปอร์มาร์เก็ตมาเกินกว่า30ปีแล้วล่ะเริ่มแรกก็เป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวนะครับเหมือนกับทำสนุกๆอ่ะตั้งแต่ปี17พอไปไปมาๆเขานำสินค้าต่างๆเข้าจากต่างประเทศ ตอนนี้นะครับขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อย เล่นเอาไป15สาขาแล้ว ต่อมาก็มาถึงตัวเมืองครับหัวหินเนี่ย ครับอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ195กิโลเมตร จะอยู่ก่อนถึงเมืองประจวบครับประมาณ90กิโลเมตรนะ ตลาดหัวหินครับเป็นตลาดใหญ่มีร้านอาหารของที่ระลึกก็เยอะโรงแรมก็มากเดี๋ยวนี้เจริญครับการคมนาคมก็สะดวกสบาย ซึ่ง เราสามารถไปเดินได้ในริมชายหาดตอนนี้เริ่มหนาแน่นแล้ว เพราะว่าความยาวของหาดครับเขาประมาณสัก5กิโลเมตรได้ไปเดินตามทรายอะไรต่างๆได้แล้วก็ หลังจากเล่นน้ำทะเลพักนะครับเคยไปพักของ กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ แล้วก็เดินลงไปทางทะเลโอ้สวยงามครับเล่นได้สบายเลย แต่ ก็ดูน้ำขึ้นน้ำลงหน่อยแล้วกัน ต่อมาก็เป็นตลาดโต้รุ่งครับหัวหินพอตกค่ำครับเขาจะมีถนนคนเดิน นักท่องเที่ยวฝรั่งมังค่าครับเดินกันเต็มไปหมดเลยพวกเราก็เดินไปหาของที่ระลึกเดินดูหาอะไรชิมเล็กชิมน้อยไปเนี่ยนะครับตลอดตลาดเนี่ยโต้รุ่งเนี่ยช่วงตั้งแต่เย็นๆแล้วครับจนกระทั่งถึงสัก 4-5 ทุ่มเนี่ยก็เริ่มซา ซึ่งโต้รุ่งหัวหินเนี่ยนักท่องเที่ยวนี่ดังมากใครๆมาก็ต้องมาจุดนี้ครับอาหารต่างๆเนี่ย เลือกชิมเอาได้เลยทีเดียว ต่อมาครับก็คืออนุสรณ์ครับของโผนกิ่งเพชรโผนกิ่งเพชรเนี่ยครับหรือคุณมานะสีดอกบวบใครๆก็ต้องรู้จักนะครับถ้าคนอายุเสมอสักพิธีกรนี่ ก็รู้ครับที่เขาเป็น คนที่หัวหินโดยตรงนะครับกำเนิดเมื่อ 12 กุมภาพันธ์ 2578 มีชื่อเสียงโด่งดังมากคืออะไรมวยนะครับมวยสากล เขาตอนนั้นเนี่ยที่ชนะ โหนกิ่งเพชรต่อยกับเปเลสนะครับอันนี้แหละครับแล้วก็ได้แชมป์โลกชนะมาเป็นคนแรกเลยตัวนิดเดียวอ่ะแต่เก่งมาก เขาก็ เป็นคนแรกนะครับเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2503 สมัยยุคนั้นยังจอมพลสฤษดิ์ยังอยู่ครับ ภายหลังเสียชีวิตเมื่อ 31 พฤษภาคม 2525 เทศบาลหัวหินนะครับแล้วก็ประชาชนต่างๆเขาก็เลยว่า เขาจะต้องเป็นปูชนียบุคคลนะเพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้ มีหน้ามีตานะครับว่าหัวหินเนี่ยเป็นที่รู้จัก ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ค่ายเมื่อ เปิดนะครับอนุสาวรีย์เมื่อตอน 27 ตุลาคม 2537 นี้เองนะครับตอนนี้เราก็เริ่มรู้แล้ว ทะเลหัวหินเนี่ย เป็นทะเลที่สวยงามเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ดีมากเขาเริ่มเข้าท่องเที่ยวตั้งแต่ปี 2463 มาเป็นต้นมาครับ เพราะว่ามีการก่อสร้างรถไฟสายหัวหินนะครับพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ซึ่ง รวมถึงสร้างพระราชวังไกลกังวลเมื่อ 2469 ก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับพระราชวังแห่งนี้นะครับเป็นที่ประทับของพระราชวงศ์ทุกพระองค์หรืออาคันตุกะต่างๆเนี่ยครับที่เสด็จเยือนหัวหินก็จะ ใช้สถานที่นี้แหละครับเป็นที่รองรับเป็นที่พักของทุกๆท่าน หัวหินอันเนี้ยตอนนี้ก็ยังเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะว่ามีความเจริญครับโรงแรม5ดาวต่างๆเนี่ยขึ้นเยอะเลยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมมากมาย ครับต่อมาครับก็มี ค่ายธนรัตน์ ค่ายธนรัตน์นี่ครับเป็นค่ายทหารครับขนาดใหญ่เลยเขามีเนื้อที่ประมาณ 700,000 ไร่เศษๆอยู่ริมถนนเพชรเกษมครับห่างประมาณกรุงเทพจากแต่ 237 กิโลเมตรโดยใช้เส้นทางพระราม 2ครับภายในค่ายเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือ พิพิธภัณฑ์ครับของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมชีวประวัติด้วยทั้งผลงานในอดีตเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งของไทยของต่างประเทศนะครับเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของทหารราบ จอมพลสฤษดิ์นี่มาจากทหารราบครับ แล้วก็มีการแสดงยุทโธปกรณ์ต่างๆอาวุธต่างๆในสมัยต่างๆครับ และต่อมาก็มีท่าเสด็จครับอยู่ริมแม่น้ำปราณ ทางด้านตะวันตกของค่ายห่างจากเพชรเกษมครับประมาณ12 กิโลเมตรเป็นสถานที่พักผ่อนนะเป็นที่เหมือนกับมีธรรมชาติมีสวนดอกไม้ไม้ประดับพันไม้ในวันคดีครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวแต่ก็ อยู่ในเขตทหารครับจะต้องติดต่อที่ค่ายธนรัตน์เหมือนกัน ต่อมาครับก็มีเขาเต่าซึ่งอยู่ห่างจากตัวหัวหินครับประมาณ13 กิโลเมตร มีทางแยกจากถนนเพชรเกษมเข้าไปช่วงอยู่ระหว่าง 243 ถึง 244 ครับเข้าไปแค่กิโลเดียวเองอ่ะ ซึ่งเราขับรถขึ้นไปสบายๆนะครับรถไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับอันเนี้ย เขาสวยงามทีเดียวหาดทรายน้อยหาดทรายใหญ่ครับนอกจากนี้ก็มีเกาะเล็กๆเนี่ยห่างจากใจฝั่งนิดเดียวปรากฏว่าเปลือกหอยเยอะแยะเลยส่วนใหญ่เขาไปเก็บอันนี้แหละครับเป็นที่ระลึก เปลือกหอยเพราะว่าหอยตายแล้วไงครับเสร็จแล้วก็คลื่นซัดขึ้นมามันเป็นคุ้งที่สามคลื่นเขาจะซัดเปลือกหอยเข้ามาได้ อันนี้ถัดออกมาครับเป็นน้ำตกป่าละอู น้ำตกป่าละอูเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติ นะครับ แก่งกระจานเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเขามี 273,125 ไร่ เต็มไปด้วยป่าไม้ครับเขียวขจีเลยทีเดียวสัตว์ป่าอยู่กันเยอะแยะช้างเนี่ยมีเรื่องอยู่บ่อยครับช้าง ออกไปถล่มพืชไร่ชาวบ้านเขา บางครั้งก็โดนไฟดูดแล้วก็เรื่องต่างๆนี่เยอะครับเพราะว่ามันรอยต่อเดียวกับแก่งกระจานสัตว์ป่านี่ยังอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะมาก ขึ้นกับหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับกรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชเนี่ยครับ เขาก็จะเก็บน้ำจากน้ำตกนะครับอยู่ใกล้อ่างเนี่ยประมาณสัก2 กิโลเมตร น้ำตกป่าละอูเนี่ยประกอบด้วย ละอูใหญ่กับละอูน้อยไหลลดหลั่นกันมาครับสวยงามตั้ง11ชั้นน่ะ ถ้าไปแล้วก็ต้องไปถ่ายรูปกันแล้วก็ไปเดินกัน หนุ่มๆสาวๆเนี่ยนะครับไปดีมากเลยทีเดียวแต่ค่อยๆเดินนะครับเพราะว่าหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยมันจะลื่น ต้องระวัง แล้วก็นุ่งเกงขาสั้นนะครับสะดวกที่สุดเพื่อความคล่องตัว สามารถเล่นน้ำได้ด้วยเป็นเทศกาลท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยก็คือประมาณพฤศจิกาถึงเมษายนนี่แหละครับช่วงเนี้ยน้ำก็ยังเยอะอยู่ สถานที่อีกที่หนึ่งนะครับในป่าละอูเนี่ยก็คือถ้ำวิมานครับในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยเป็นหินธรรมชาติ ซึ่ง การเดินทางก็ไม่ได้ลำบากเลยครับจากตลาดหัวหินเนี่ย ไปตามเพชรเกษมแล้วครับทางด้านตะวันตกทางหลวงหมายเลข2319เนี่ย จนสุดถนนนะครับประมาณสัก63กิโลเมตรเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านฟ้าประทานเดิน ทางต่อไปอีกสัก4กิโลเมตรเนี่ยก็สามารถนะครับเอารถไปได้เลยดีกว่าครับเพราะว่าเราจะต้องนักวิทยุเราใช้วิทยุไปเล็กๆคันนะครับแล้วก็คุยกันไปแนะนำเส้นทางกันไปบอกกันไปสนุกสนาน แต่นักท่องเที่ยวครับเขาเก็บค่าเข้าอุทยานเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่คนละ20เด็กคนละ10ค้างแรมเนี่ย เขามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับเขาตีเป็นหัว ละ100 บาทต่อคืนหรือยังไงลองติดต่อท่านใดที่จะ เข้าไปนะครับติดต่อไปที่ กรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชนะครับหาข้อมูลเข้าไป ต่อมาครับก็ยังมี ตลาดน้ำ หัวหินครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เลยทีเดียวพื้นที่กว่า50ไร่นะตลาดน้ำหัวหินเนี่ยชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยครับไปดูเพราะว่าเขาจัดวิวทิวทัศน์จัดอะไรเนี่ย สวยงาม ชมภาพฝั่งน้ำสองฝั่งครับแล้วสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่เขาจะมีการค้าขายทางน้ำก็ตลาดน้ำก็อย่างนี้แหละครับเขาก็จัดให้ดู ตระการตาเลยทีเดียวครับเรือนไม้สักทั้งหลังเนี่ยใหญ่เห็นไหมครับดูจากวิวแล้วสวยมากน่าไปหรอกเป็นจุดเด่นของสถาปัตย์ครับที่ออกแบบ หลังคา ได้อย่างดีซึ่ง มีความสวยงามแบบธรรมชาตินะครับกลมกลืนเราไปถ่ายรูปทำ QSL card นะครับหรือพาครอบครัวไป ก็จะทำให้ พวกเราเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมีความสนุกสนานนะครับในหมู่เพื่อนฝูง ในเมื่อไปแล้วนะครับพักแรมแล้วเราก็กลางวันแล้วก็ไปกลางคืนแล้วก็มา ตั้งแคมป์ไฟกันอยู่ริมทะเลนะครับมาคุยกลางวันก็มัวแต่ไปหาสถานที่ต่างๆเนี่ยแหละครับ ดูซะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ครับมันมีความสุขอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องลืมนะครับสิ่งที่ เราเจอมาทุกวันนี้เป็นการครับเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้ ครับ ชีวิตเราดีขึ้นตอนนี้นะครับมาคุยถึงเรื่องตลาดน้ำครับหัวหิน 3,000 นาม ซึ่ง อยู่ถนนนะครับ หนองหอยทับใต้ตำบลทับใต้อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ตลาดน้ำอันนี้ครับ เขามีบรรยากาศเขาเหมือนกับรัตนโกสินทร์ย้อนยุคสมัยรัชกาลที่6ครับเขาพยายามจะออกแบบเป็นงาน ชื่อตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นามบนเนื้อที่กว่า100 ไร่ครับมีร้านค้าตลาดน้ำต่างๆทั้งหมด193 ล้าน แล้วก็เรือขายสินค้าครับ40 ลำโอบล้อมไปด้วยขุนเขาแล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติซึ่ง ลำห้วย 3,000 นามครับก็เอาชื่อลำห้วยนี่แหละครับมาเป็นชื่อตลาดน้ำอันนี้มีการแสดง โชว์แสงสีเสียงทุกวันเลยครับสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ 10,000 คนต่อวัน โดยเฉพาะกรุ๊ปทัวร์เนี่ยมาลงประมาณสักวันหนึ่งเนี่ย500 บริษัทครับซึ่งเดินเนี่ยครับสะดวกสบายเลยพร้อมจะจอดรถได้เป็นจำนวนมาก ซึ่ง เขาสวยงามนะครับเราสามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้หาของที่ระลึกได้ทั่วเลยเหมือนกับพัทยาที่ทำกัน อันนี้แหละครับ ก็สภาพแบบไทยๆเป็นเรือนไม้โบราณเนี่ยเราจะมองเห็นนะครับเอาจำลองมาจากรัชกาลที่6และอันดับสุดท้ายครับที่จะแนะนำและก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าสำคัญถ้าใครมาแล้วไม่ถึงนะครับเหมือนกับไม่ได้ถึงเมืองหัวหินซะแล้ว คือวัดห้วยมงคลครับ ซึ่งประดิษฐานนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยแหละครับเพราะว่ามีที่ชายพระทิพย์ครับพระปรมาภิไธยสกครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ ขึ้นที่พระทิพย์หลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นพระพุทธเป็นพระเถรานุเถระสมัยอยุธยาครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นที่เคารพถ้าไม่ได้มานะครับ จะเสียดายเพราะว่าเมื่อเวลาท่านเดินผ่านข้างบนเนี่ยนะครับเขาจะพ่น นะครับเหมือนกับที่ ประหัตท่านพ่น ละอองนะครับของน้ำมนต์เนี่ยครับพ่นให้เราเลยโดยรอบเลยครับเราเดินแล้วสวยงามมากแต่ถ้าหน้าร้อนนี่จะร้อนหน่อย ซึ่ง ควรจะไปสักการะสักครั้งหนึ่งไม่ต้องไปถึงปัตตานีนะครับไกลแค่ที่นี่ครับก็สวยงามมากเลยทีเดียว และประชาชนเนี่ยผู้คนไปเป็นจำนวนมาก อันนี้แหละครับก็เป็น สิ่งที่แนะนำให้เพื่อนๆไป อย่าลืมนะครับเข้าไปเนี่ยบริเวณกว้างๆวิทยุต้องติดไปนะครับท่านหลงนะ หลงแน่ต้องใช้วิทยุแล้วก็ใช้กำลังส่งอ่อนๆครับมือถือสายการเล็กๆลิปสติกครับสายการลิปสติกจะได้ประสานงานกันได้เพราะคนเยอะ ยิ่ง เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับคนกันเป็นพันๆฉะนั้นแน่นขนาดไปหมดเป็นสิ่งที่แนะนำครับวันนี้ คุยกันเท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆครับและท่านผู้ชมครับ73ครับ